ไม่ทันละ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เรื่องแผ่นเรื่องแผ่น
ฮะเล่นมุกอะไรกันเนี่ย
พี่จะปล่อยแบบเงียบๆหรือเปล่าพี่
ไอ้ตั๊กเดี๋ยวก่อน
นี่ไง
เล่นมุกอะไรอธิบายก่อนดิ
อ๋อ
ไม่สคริปต์อยู่เนี่ยทำไมไม่เล่นตามสคริปต์วะ ฮะ
ไม่มีอยู่แล้ว
เดี๋ยวขอดู
ไม่งงแล้วเนี่ย เล่นอะไรกันวะกลับบ้าน
พี่หนิงขาไม่ใช่พี่หนิงคนแรกที่สงสัย
เอาต่อเอาตามสคริปต์นี่เอาต่อ
แล้ว
พี่ปล่อยแบบเงียบๆไหมพี่
อ๋อต้องปล่อยเงียบๆฮะของเราปล่อยเอิกกระเลิกไม่ดี
กลับปล่อยให้พวกตามพวกตำรวจอะไรฟังได้ไหมคะ
อ๋อไม่ครับ
ทำไมฮะ
ไม่ฮะเราจะแชร์กันจากกลุ่มก่อนบอกเขาด้วย
เขาจะไม่ชอบฟังเพลงคุณต้องเข้าใจว่าตำรวจเนี่ยมีหน้าที่พิทักษ์สันติราษฎร์ถ้ามัวแต่มา
บอกเขาด้วย
ว่า
ตำรวจไม่เกี่ยว
ตำรวจไม่เกี่ยว
ปล่อยเฉพาะในกลุ่ม
ปล่อยเฉพาะในกลุ่ม
แชร์ลิงกัน
แชร์ลิงกัน
ในหมู่มวล
สุดยอด
อะไร
ได้
อย่างนี้แหละ
เก็บเลยไม่ต้องใช้แล้ว